เราจะมาขอน้ำเต้าหู้กับมดเอ็กซ์กินนะครับ <laughs> คุณมดเอ็กซ์ครับ
เชื่อไหม
คุณมดเอ็กซ์ครับ
ว่าไหนเขาไม่กล้าซื้อ
ขอน้ำเต้าหู้หน่อยครับ <laughs> ตัก เอาแปะก๊วย เอาแปะก๊วยก่อนเร็วๆเดี๋ยวอย่าไปใช้คุณแม่ อย่าไปใช้คุณแม่
อย่าไปใช้คุณแม่เดี๋ยวโดนคุณแม่ด่า
เร็วๆเร็วๆเอา
เอาเป็นพนักงานเนาะ
โอ้ย เอาเท่าไหร่อืม
เอาแปะเอาแปะก๊วยโอ้พอแล้ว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  เดี๋ยว คือจะใจดีโพสเอาออกอีก กินไม่หมด เออโอ้อันนี้ก็ใจร้ายไป
เอาอะไรอีก
ตักเองก็ได้ไหม
เออตักเองเลย
อาตักเอง
โอ้เออ
กินฟรีก็กินแล้วอย่ามาใช้เขาตักอีก
เออแล้วก็ถั่วแดงนิดนึงแล้วกัน เอาหวานน้อยนะ คุณมดเอ็กซ์เอาหวานน้อย โอ้โอ้ยพับพีแหม พอแล้ว อันนี้นิดนึงนิด
พอไหม
โอ้ยเออแค่นั้นแหละตั้งกันนะพอแล้วพอแล้ว โอ้ เสิร์ฟจากมดเอ็กซ์
ร้อนเร็วๆ
มดเอ็กซ์ร้อนมือ